นายมาริษ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับท่านกล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องการจัดตั้งคณะกรรมการด้านเทคนิคฝ่ายไทยหรือ JTC เพื่อเจรจาในพื้นที่อ้างสิทธิ์ในหลายทวีปทับซ้อนกันระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะครับว่า ตอนนี้ก็กำลังรอการพิจารณาที่อาจจะมีการเพิ่มเติมในระดับบุคคลนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อย ส่วนจะมีการเสนอชื่อต่อครม.ได้เมื่อไหร่นั้น นายมาริษบอกว่าจะดำเนินการให้เร็วที่สุด ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ กรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเคยให้สัมภาษณ์ว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับประเทศไทยในช่วงสงกรานต์ปีหน้า ผู้สื่อข่าวถามว่าได้มีการประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศมาหรือไม่ นายมาริษกล่าวว่าไม่มีและนายกรัฐมนตรีเองก็ไม่ได้ปรารภอะไรในเรื่องดังกล่าวด้วย ก่อนจะปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายทักษิณถือสัญชาติอื่นนอกเหนือจากสัญชาติไทย โดยพูดแต่เพียงสั้นๆว่าไม่ทราบว่าถือกี่สัญชาติครับ
ค่ะ